ครูท่านใดกำลังมองหาเครื่องมือที่ใช้สำหรับสร้างแบบทดสอบออนไลน์แบบง่ายๆ ฟรี และสามารถจับเวลาได้ ลองดูคลิปนี้ครับ อาจจะเจอสิ่งที่กำลังตามหา สร้างแบบทดสอบออนไลน์ง่ายๆ ครูทุกคนทำได้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะออกเดินทางไปด้วยกันเป็นเพื่อนกัน ให้กำลังใจกันและกันไปแบบนี้นะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้บอกเลยว่าเป็นเว็บไซต์ใหม่ล่าสุดที่ Teachdent Share ไปเจอมานะครับ จากเว็บไซต์ที่รวบรวมแล้วก็จัดอันดับ Top Tool นะครับ Learning หรือว่า Top Tool for Education ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนนะครับ ไปเจอเครื่องมือหนึ่งหรือว่าเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า testmoz dot com ซึ่งจะใช้ทำอะไรได้นั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ testmoz dot com นะครับ t e s t m o z dot com นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเว็บไซต์ testmoz เนี่ยมีความสามารถหรือว่าทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเว็บไซต์ที่ใช้สร้าง test ออนไลน์ หรือว่าแบบทดสอบออนไลน์นะครับ อย่างง่ายๆเลยนะครับ อย่างง่ายๆเลย เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เขาบอกว่า testmoz เนี่ย is very simple นะครับ คือใช้ง่ายแล้วก็เรียบง่ายมาก เพียงแค่ตั้งค่าอะไรนิดหน่อยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งคือตั้งค่าอะไรเล็กน้อยนะครับ ตั้งค่านิดหน่อย ข้อที่สองสร้างข้อคำถาม ซึ่งมีข้อคำถามที่หลากหลายมากนะครับ จากที่ผมได้เข้าไปดูแล้ว และข้อที่สามก็คือการส่งลิงก์ไปให้กับนักเรียนผ่านช่องทางต่างๆ มีแค่นี้เองครับ สามขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้ครับผมในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่หนึ่ง ซึ่งผมออกแบบคลิปไว้ทั้งหมด สาม คลิปด้วยกันนะครับสำหรับ testmoz คลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ testmoz ว่าแบบฟรีๆนะครับ ใช้งานได้อะไรบ้างนะครับ ใช้งานได้เท่าไหร่ แล้วก็เราจะไปดูนะครับในเรื่องของการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างคำถามจริงในการต่อไป เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับว่า testmoz นั้นฟรีเนี่ยหรือไม่ฟรีและแบบฟรีใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนครับโอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับว่า testmoz เนี่ยฟรีหรือเปล่านะครับผมจากประสบการณ์ของ Teachdent Share นะครับ เวลาที่ไปที่เว็บไซต์ต่างๆ แล้วเราอยากรู้ว่าเว็บไซต์ที่เราจะไปใช้งานเนี่ยหรือต้องการจะนำไปใช้จริงเนี่ยมันฟรีหรือเปล่าและมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยมองไปที่เมนู pricing เมนู pricing ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ด้านบนตรงนี้ ถ้าไม่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ ในที่นี้ผมจะขอกดไปที่ด้านบนนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง โอเคครับคำตอบแรกเลยนะครับ เว็บไซต์ Testmoz เนี่ยเป็นเว็บไซต์แบบฟรีเมียม ก็คือมีให้ใช้ฟรีด้วย และถ้าเกิดอยากใช้แบบเต็มที่นะครับ ใช้แบบไม่จำกัดหรือ Unlimited ก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย ทีนี้ถามว่าแบบฟรีเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แบบฟรีนะครับสามารถที่จะสร้าง ข้อสอบนะครับในหนึ่งชุดนะครับ ข้อสอบในหนึ่งชุดเนี่ย ได้ห้าสิบข้อคำถาม สร้างได้ห้าสิบข้อคำถามนะครับ แล้วนะครับในหนึ่งชุดห้าสิบข้อคำถามเนี่ยสามารถ ส่งไปให้นักเรียนทำเนี่ยได้หนึ่งร้อยคน นะครับ ส่งไปให้นักเรียนทำได้หนึ่งร้อยคนนะครับ ถามว่านะครับมีข้อจำกัดอะไรอีกนะครับ ข้อจำกัดหนึ่งเลยที่พบก็คือ การอัปโหลดรูปภาพนะครับเข้ามา ในเว็บไซต์ Testmoz เนี่ยแบบฟรีไม่สามารถทำได้ แต่นะครับสามารถที่จะทำเป็นลิงก์ หรือนำรูปภาพที่เป็นลิงก์แล้วเนี่ยเข้ามาได้ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการแจ้งเตือนในอีเมลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราสร้างแล้วเราจะเจอข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับผม เพราะฉะนั้น กล่าวโดยสรุปสั้นๆก็คือนะครับเว็บไซต์ Testmoz เนี่ยเป็นแบบฟรีเมียมนะครับ สร้างฟรีได้ด้วยนะครับ ในการสร้างฟรีเนี่ยสามารถสร้างสูงสุดได้ถึง ห้าสิบ question หรือ ห้าสิบ ข้อคำถาม แล้วคำถามมีหลากหลายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใน multiple choice นะครับ มีแบบ check box มีแบบจับคู่ด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ หนึ่งอันนะครับ หนึ่งแบบทดสอบเนี่ยสามารถส่งให้นักเรียนทำได้ หนึ่งร้อย คน แล้วก็ยังมีการตั้งค่าอื่นๆอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ คุณครูอาจจะสบายใจมากขึ้นเมื่อรู้ว่ามีให้ใช้ฟรีด้วยนะครับผม โอเค ต่อไปเราจะไป ลองเรียนรู้นะครับ วิธีการเริ่มต้น การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ในเว็บไซต์ Testmoz กันครับ โอเคครับ หลังจากที่ทุกท่านเข้ามาในเว็บไซต์ Testmoz แล้วนะครับ กราฟิกนะครับ หรือว่าการออกแบบเนี่ยในเว็บไซต์ Testmoz เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่จุดเด่นหนึ่งเลยที่พบนะครับ ก็คือในเรื่องของการสร้างและการนำไปใช้ นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะครับ ทีนี้ถามว่า เวลาเข้ามาในเว็บไซต์ Testmoz แล้วเนี่ยต้องสมัครสมาชิกไหม คำตอบคือนะครับ ไม่ต้องสมัครนะครับ เพราะถ้าเกิดสมัครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากตรงเนี้ย จะต้องน่าจะต้องใช้อีเมลที่เป็นของโรงเรียนนะครับ ไม่แน่ใจว่าอีเมลของโรงเรียนแล้วเป็นอีเมล โรงเรียนที่อยู่ในประเทศไทยได้ไหมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดทุกท่านมาถึงแล้วนะครับ ทุกท่านกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Build a Test เลย ซึ่งจะกดด้านบนหรือกดตรงกลางก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะกดไปที่ปุ่มสีเขียวที่เขียนว่า Build a Test ก็คือการสร้างแบบทดสอบนะครับ ก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำในเบื้องต้นนะครับ ก็คือ test name นะครับ ต้องการจะตั้งเป็นเรื่องอะไร ในที่นี้ผมจะลองตั้งเป็นเครื่องมือการสอนสมัยใหม่ แล้วก็สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือการสร้าง password เพราะ password ตรงนี้เนี่ยจะใช้สำหรับการเข้ามาแก้ไข เข้ามาจัดการนะครับ ชุดของแบบทดสอบของเรานะครับ ผมก็จะใส่นะครับ ซึ่งทุกท่านจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมง่ายๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก นะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เรากรอก test name นะครับ choose a password แล้วก็กรอก password ซ้ำให้เหมือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่ม create test ครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเริ่มต้นสร้างนะครับ ซึ่ง step นะครับ หลังจากที่เราได้มีการสร้างชื่อของแบบทดสอบแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าไปสู่อีก สี่ step ซึ่งในคลิปนี้จะขออนุญาตพูดถึงแค่ step ที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปในเรื่องของการสร้าง การนำไปใช้แล้วก็การดูผลลัพธ์เนี่ย เดี๋ยวเราจะยกไปในคลิปต่อๆไปนะครับ ในที่นี้ผมจะกดไปที่หมายเลขหนึ่งครับ adjust setting กดคลิกเข้าไปเลย เราจะไปดูในส่วนที่สำคัญนะครับ เราจะไปดูในส่วนที่สำคัญเท่านั้น คงไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นจาก test name ก็คือชื่อของแบบทดสอบ introduction ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าคำชี้แจง ซึ่งจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ ซึ่งจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ ต่อไป color scheme นะครับ ก็คือสีของแบบทดสอบ ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ ค่าตั้งต้นจะเป็นสีเหลือง ต่อไปมาดูในส่วนของ question setting นะครับ หัวข้อแรกก็คือ pagination อันนี้ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นอันบนที่เป็นค่าตั้งต้นนะครับ ก็คือแสดงทุกข้อคำถามเลยในหน้าเว็บไซต์หน้าเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้หน้าละหนึ่งข้อเนี่ย ก็เลือกอันที่สองก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณครูที่สร้างข้อคำถามเยอะๆนะครับผม ในส่วนของ Other Setting นะครับ แนะนำให้ติ๊กถูกอันแรกอันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือการ Randomize คือการสุ่ม ในเรื่องของข้อคำถามนะครับ แล้วก็อันที่สองแนะนำไม่ให้ติ๊กนะครับ แนะนำไม่ให้ติ๊ก ในกรณีที่อนุญาตให้นักเรียนเนี่ยส่งคำตอบนะครับ ที่เว้นว่างไว้ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับผม อันต่อไปนะครับ อันนี้เขาก็ติ๊กไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นการติ๊กไว้ให้แล้ว อันสิ่งที่สำคัญนะครับ หรือว่าอันที่แนะนำถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะเอาออกเนี่ย ก็ปล่อยไว้เลยก็ได้นะครับ ปล่อยไว้เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณครูต้องการที่จะไม่ให้แสดงคะแนนนะครับ ก็เอาออกเลยก็ได้ แต่นะครับถ้าเกิดเราจะใช้ในเรื่องของการ test ออนไลน์คือให้นักเรียนได้เห็นนะครับว่าตัวเองตอบข้อนี้แล้วถูกไหมตอบข้อนี้แล้วถูกหรือผิดเนี่ยผมแนะนำให้เลือกในส่วนของ setting online นะครับ testing testing outline ไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเห็นผลลัพธ์แบบเรียลไทม์เลยว่าเฮ้ยข้อนี้ฉันตอบแล้ว ถูกนะ ข้อนี้ฉันตอบแล้วผิดนะนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการก็สามารถที่จะติ๊กออกได้นะครับผม โอเคครับมาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า access control นะครับเขาถามว่าใครสามารถเข้าถึงแบบทดสอบนี้ได้บ้างนะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยจะเป็น anyone คือใครก็ได้นะครับ ใครก็ได้ ถ้าคุณครูอยากให้สะดวกนะครับ เพียงแค่นักเรียนกรอกชื่อแล้วเข้ามาทำแบบทดสอบได้เลยเนี่ย ผมแนะนำให้เลือกเป็น anyone นะครับ แล้วถ้าเกิดใครต้องการที่จะลองอันอื่นเพิ่มเติมอย่างเช่นใส่ passcode นะครับ มีการระบุ รหัสอะไรต่างๆ มีการใส่อีเมลเนี่ยก็ลองเลือกดูกันแล้วกันนะครับ แต่ที่เกิดง่ายที่สุดที่แนะนำคือ anyone นะครับ ใครก็ได้นะครับผม ฝั่งนี้ครับคือการจับเวลาครับ ถ้าเกิดต้องการจับเวลาเป็นนาทีอย่างเช่น แบบทดสอบนี้ให้ สิบ นาทีก็ใส่เป็น สิบ minute หรือว่า สิบ นาทีไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ อยากให้นะครับคนทำแบบทดสอบของคุณเนี่ยทำได้กี่ครั้ง อันล่างตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาแยกเป็นรายคนให้ไหม หรือว่า หนึ่ง แบบทดสอบ อ ทำได้ สามสิบ ครั้งนะครับ ก็คือรวมกัน สามสิบ คนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ลองดูก็ได้ครับว่า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งแล้วเนี่ย จะสามารถทำได้กี่ครั้งนะครับ อาจจะเป็น ทำได้ครั้งเดียวนะครับ ก็อาจจะไม่ work เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองเลือกดูก็แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าเขานับรวมเป็นเขานับเป็นรายบุคคลหรือว่านับรวมทั้งหมดนะครับผม หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของ browser functionality นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ อย่างเช่น ป้องกันการคลิกซ้ายคลิกขวาการ copy ต่างๆนะครับ ถ้าเกิด อยากใช้เพิ่มเติมก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับผม โอเคครับ อันนี้ในเบื้องต้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ setting นะครับ เมื่อเรา setting เสร็จแล้วเราก็จะกดที่ปุ่ม save นะครับ กดที่ปุ่ม save เรียบร้อยก็ จะเข้ามาสู่ในหน้าของการสร้างข้อคำถาม ซึ่งมีรูปแบบของข้อคำถามค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับ แต่ยังไงก็ ขออนุญาตยกไว้ในคลิปหน้าก็แล้วกันครับผม โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ได้รู้จักเว็บไซต์ Testmoz ได้รู้ว่าฟรีหรือไม่ฟรีนะครับ แบบฟรีมีข้อจำกัดอะไรบ้าง แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าเบื้องต้น เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าเนื้อหาประเภทนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกเลยว่า Teachdent Share จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ อีกแน่นอนนะครับ อย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอนเกมการสอนเว็บไซต์เทคนิคต่างๆ เพื่อที่จะนำไปเปลี่ยนการสอนให้สนุกขึ้น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นตามคอนเซปต์ของ Teachdent Share นะครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม